สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ รถกระบะราคาเบาๆนะคะ ทรงสวยยอดนิยมกันเลยทีเดียว NISSAN Navara Cab LE 2.5 1JZ ออโต้ Turbo เบนซินแก๊สนะคะ เป็นรถปี 07 คันนี้ทรงสวยๆนะคะ มาในราคา 134,000 บาทค่ะ วางเครื่อง 1JZ มานะคะ 2,500 ซีซี ใช้งานได้ 2 ระบบทั้งเบนซินและแก๊ส LPG หัวฉีดค่ะ เกียร์ออโต้เข้าครบขับขี่ได้ปกตินะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ค่ะ แรงดีขับสนุกความร้อนนิ่งๆนะคะ ช่วงล่างก็ดีค่ะ โช๊คแก๊สจัดทรงมาแล้วด้วยนะคะ ภายในสวยสะอาดค่ะ มีรอยบ้างตามอายุการใช้งานเล็กน้อยนะคะ ตามรูปนี้เลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ตัวรถสวยค่ะทุกท่านสวยตามนี้เลยนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกก็ใช้งานได้ปกติ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ พร้อมใช้นะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดียังดีค่ะ สีสวยเงางามรอบคัน 134,000 บาท สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนได้นะคะ รถอยู่ที่ BTS แพรกษาค่ะ เป็นรถมือสองนะคะ ก็ขายตามสภาพเนาะซื้อมาขายไปนะคะ สนใจติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดหมายกันล่วงหน้าค่ะ ก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ